มาให้อาหารปลากันครับ นี่เป็นปลาชะโอนนะครับ หรือปลาเนื้ออ่อนนะครับ อันนี้ผมก็เลี้ยงมาได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วครับ จะ 2 เดือนแล้วนะครับ มาให้อาหารเป็นมื้อสุดท้ายของวันนะครับ วันนี้มื้อรอบกลางคืนครับ อันนี้ประมาณสัก 4 ทุ่มแล้วครับ ก็ขึ้นกินอาหารดีครับในช่วงกลางคืนนะครับ กลางคืนนี้รู้สึกว่าจะกินดีกว่ากลางวันนะครับ สำหรับปลาชะโอนนะครับ ให้ไปเรื่อยๆครับ ก็พอหมดปุ๊บก็โยนไปเรื่อยๆครับ ไอ้บ่อนี้ของผมก็เป็นบ่อปูนนะครับ เป็นบ่อ2คูณ3นะครับ2คูณ3ผมลงไปประมาณ 400-500 ตัวนะครับ อันนี้ผมก็ ลองเริ่มเลี้ยงดูเหมือนกันนะครับ ยังไม่ได้จับขายยังไม่ได้อะไรทีนะครับ เป็นการเริ่มต้น อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ก็ดูนะครับเนาะก็ว่ายน้ำกันทั่วบ่อครับ เพราะว่าจุดอื่นนี้ผมก็ให้อาหารไปบ้างแล้วครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้ให้แบบทั่วถึงครับ เพราะว่าที่ให้ตรงนี้เพราะว่าถ่ายคลิปได้ ใกล้หน้ากล้องหน่อยนะครับมาไกลๆนึกว่าจะถ่ายนะครับ ในวันหนึ่งผมก็จะให้อาหารอยู่4มื้อนะครับ ก็เช้าเที่ยงเย็นแล้วก็กลางคืนนี้นะครับ